สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ สี่ร้อยสิบแปด นะคะ สี่หนึ่งแปด รหัสด้านบนซ้ายมือค่ะ ช่องทางการติดต่อให้ไว้แล้วด้านบนขวามือนะคะ อันนี้จะลงคืนวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ร้านจะอยู่ประมาณ สาม วันนะคะ ก็เราจะเริ่มส่งสินค้าจากทางร้านเนี่ยวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ น่าจะถึงบ้านคุณแม่ประมาณวันอาทิตย์เนาะ ก็โทรมาสั่งไลน์มาสั่งได้เลยนะคะ โอเค เริ่มเลยรหัส สี่หนึ่งแปด งานตัวนี้เป็นงานผ้าชีฟองค่ะ สำหรับแบบนี้รุ่นนี้เคยทำมาแล้วและขายดีมากๆ เราเรียนมารอบสองให้ค่ะ ทีนี้มาเริ่มดูแบบกันเลยนะคะ แบบตัวนี้จะเป็นแบบทรงสุภาพเรียบร้อยที่ใส่ได้ง่ายๆ นั่นก็คือเป็นคอกลมแขนกระบอกนะคะ ซึ่งพอพูดถึงแบบเนี่ยมันจะดูแบบคอกลมแขนกระบอกอีกแล้วน่าเบื่อจังเลย แต่ถ้าใครยังไม่เคยได้งานรุ่นนี้ ยังไม่เคยได้งานรุ่นนี้เนาะ ต้องไปดูรายละเอียดงานตกแต่งของเราแล้วจะบอกว่าสวยมากนะคะ ก่อนที่จะไปดูบอกไซส์ก่อน ตัวนี้เป็นงาน free size ค่ะ อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ววัดช่วงนี้เนาะ สี่สิบสี่ นิ้วความยาวค่ะ วัดจากจุดนี้ถึงจุดนี้นะ ได้ ยี่สิบสี่ นิ้วประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ราคาค่ะรุ่นนี้นะคะ โอนชำระจะส่งฟรี ส่งให้ฟรีๆไม่บวกเพิ่มเลยเนาะสำหรับคนโอนชำระค่ะอยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบ บาทนะคะ แปดร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเก็บปลายทางเนี่ย เอ่อ ขออนุญาตบวก ห้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ตัวต่อๆไปบวกตัวละ สิบ บาท สิบ บาทค่ะ แน่นอนว่าถ้าสั่งรอบเดียวกันค่ะ เก็บปลายทาง สอง ตัวขึ้นไปค่าส่งคุ้มนะคะ คุณแม่คะ ก็บอกรายละเอียดคร่าวๆครบแล้ว ทีนี้เราไปดูแบบกันบ้าง ใครบอกว่าเฮ้ยทำไมชีฟองต้อง แปดร้อยยี่สิบ เลย อ่ะ มาดูแบบกันค่ะ รายละเอียดงานตกแต่งของรุ่นนี้แบบให้ทุกจุดและแต่ละจุดคือปราณีตสวยงามมากๆ เริ่มจากคอค่ะ คอจะเป็นคอกลมแบบนี้ แล้วก็คุณแม่ดูรายละเอียดงานตัดเย็บนะคะ คอกลมนะคะ ตัดเย็บปราณีตสวยงามเรียบร้อยนะคะ ตกแต่งให้ด้วยเทปลูกไม้นะคะ เป็นเทปลูกไม้เนื้อคอตตอนให้รอบคอเลยนะคะ เก็บงานให้เป๊ะเนี้ยแบบนี้ รอบคอทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง อันนี้คือด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังสำหรับงานตัวนี้นะคะ มีกระดุมคอให้หนึ่งเมตร ถ้าใครแบบว่าอ่ะใส่หัวลำบากก็แบบปลดกระดุมคอเนาะประมาณนี้นะคะ เจาะหยดน้ำให้ด้านหลังแบบนี้ค่ะ ในส่วนของแขนค่ะ งานตัวนี้จะเป็นแขนกระบอกที่ขนาดแบบว่ากำลังปกติ ไม่ได้ปลายบาไม่ได้ปลายบานใหญ่ แล้วก็ไม่ได้แบบเป็นงานแฟชั่นเนาะ เป็นงานที่แบบว่าทรงกระบอกสุภาพเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปลายแขนนะคะ ปลายปลายแขนก็คือจะมีเทปลูกไม้นะคะ ลายคืออลังการเวอร์วังกว่าตรงคอนิดนึง คุณแม่ค่ะ ก็คือมีดอกมงดอกไม้เพิ่มมาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเทปลูกไม้ปลายแขนนะคะ เป็นเนื้อคอตตอนใส่สบกสบาย ไม่แข็งไม่คันเลยค่ะ เนื้อคือแบบ มันไม่มีความแข็งมีความคันเลย คือเนื้อ แล้วก็เนื้อคอตตอนค่ะ ก็คือผิวสัมผัสคือกำลังสบายด้วย กำลังดีด้วย และคือลายสวยด้วย เนี่ยค่ะ คือลายสวยด้วยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดู ในส่วนของตรงยังไม่จบเนาะเนี่ยคุณแม่ตรงนี้อีกตรงบ่าหน้านะคะบ่าหน้าคือเดินเทปลูกไม้ให้ด้วยก็จะได้เป็นลูกไม้ลายนี้เป็นลายดอกไม้นะคะให้สองฝั่งเนี่ยด้านหน้าคือเดินตรงนี้ให้ด้วยแม้จะทั้งแบบเป็นจุดเล็กๆแทบจะไม่มีใครเห็นแต่เราก็ทำให้อ่ะนี่นะคะเวลาใส่แล้วมันเห็นเนาะเนี่ยเวลาใส่แล้วมันเห็นนะคะของจริงมันจะประมาณเนี้ยนะคะเพิ่มความมีอะไรยิ่งขึ้นนะคะแบบไม่ได้ปล่อยให้มันโล้นๆคือความจริงจะปล่อยโล้นก็ได้นะแต่ก็คือเพิ่มมาให้นะคะเนี่ยมันจะได้ดูมีอะไรยิ่งขึ้นดูสวยยิ่งขึ้นนะคะทีนี้มาดูตรงตัวเสื้อค่ะแน่นอนนะคะการเย็บจับตีเกล็ดแบบเนี้ยคุณแม่คะอ่ะนี่หลายคนชอบงานตีเกล็ดมากแล้วคือตัวเนี้ยตีเกล็ดแบบว่าทีๆเล็กๆทีๆนะคะให้สองช่วงแบบนี้นะคะตรงกลางแล้วก็มีเดินเทปลูกไม้ตัดกันเป็นลายตามนี้ให้ดูรายละเอียดงานแค่ด้านหน้าก็จึ้งก็ปังก็สวยแล้วนะคะอ่าตรงนี้นะคะเห็นชัดไหมเอ่ยสีนี้หรือว่าจะดูสีไหนดีดูสีขาวไหม เอ๊ะต้องหาสีที่เห็นชัดให้นะอ่ะสีน้ำตาลชัดกว่านะคะ อ่านี่นะคะตรงนี้เป็นงานตีเกล็ดแล้วคือเกล็ดอ่ะเป็นเกล็ดเล็กๆด้วยไม่ได้มาใหญ่และคือเรียบร้อยเป๊ะปังแบบนี้คุณแม่คะเป็นสองช่วงด้านหน้านะคะแบบนี้แบบนี้แล้วก็ตัดลายกันด้วยเทปลูกไม้นะคะก็ด้านหน้าจะเห็นเป็นอันนี้นะคะยังไม่จบเท่านั้นนะคะทีนี้มาดูของเรื่องของชายเสื้อบ้างชายเสื้อเราก็เดินเทปลูกไม้ให้สองลายตัดกันตามนี้นะคะลายน้องตุ่มๆเนี่ยก็คือลายเดียวรับกันกับตรงคอนะคะแล้วก็คือลายลายที่เป็นดอกไม้เรียงแถวเนี่ยก็คือลายเดียวกันกับตรงนี้นะคะและก็คือลายเดียวกันกับตรงนี้นะคะนี่คือรายละเอียดงานคุณแม่ค่ะน้องเขาถึงราคาแปดร้อยยี่สิบนะคะจริงๆแปดร้อยยี่สิบคือไม่ได้แพงเลยขายแปดเก้าเก้าห้าอะไรได้เลยนะคะดูรายละเอียดงานสวยมากแล้วคือซับในก็คือตัวเนี้ยปกติอาจจะมีซับในด้านหน้าอย่างเดียวด้านหลังอย่างเดียวนะคะตัวนี้ให้ซับในเต็มตัวทั้งหน้าและหลังด้วยทั้งๆที่ผ้าน้องไม่ได้บางเลยนะคะเนี่ยทั้งๆที่ผ้าน้องไม่ได้มีความบางเลยคุณแม่ค่ะและคือน้ำหนักก็แบบไม่บางไม่หนาน้ำหนักกำลังดีนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้านหลังค่ะก็คือมีเทปลูกไม้สองชั้นแบบนี้ให้ด้วยเนี่ยน่ารัก เห็นไหมคะอันนี้ด้านหลังจะเห็นเป็นทรงนี้นะคะด้านหน้าจะเห็นเป็นแบบนี้นะคะนี่ค่ะทีนี้ครบแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นราคาแบบยี่นะคะเป็นไซส์สี่สิบสี่เนาะรูปแบบงานมาดูสีกันบ้างสีนะคะสีที่น้ำส้มใส่ก็คือสีชมพูค่ะอันนี้คือสีน้ำตาลนะคะตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับน้ำตาลทองเนาะอันนี้น้ำตาลทองค่ะ อันนี้เขียวค่ะ แล้วก็อ่ะขาวและดำ ขาวและก็ดำค่ะงานขาวและดำดำอ่ะก็คือละเอียดเหมือนกันนะแต่ว่าน้องอาจจะมองไม่เห็นในกล้องนิดนึงอันนี้เห็นไหมเอ่ยนะคะรายละเอียดงานคือเหมือนกันเลยนะคะสีขาวดำอ่ะแบบเรียบร้อยด้วยนะคะขาวดำเนาะอ่ะอยากเก็บเก็บได้เลยนะคะสำหรับขาวดำค่ะมีมาให้ห้าสีตามนี้นะคะเดี๋ยวนะส้มไปเปลี่ยนสีที่เหลือให้ดูอันนี้ดูสีชมพูก่อนค่ะ สีนะคะ อันนี้สีดำนะคะ อยากจะให้เห็นรายละเอียดสีดำมากเลยนะคะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหมเอ่ยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตีเกตทีๆนะคะสองช่วงนะคะ ตรงนี้คือยาวสุดเลยสุดตรงนี้เลยนะคะ ให้มาแล้วก็คือน้องน่ารักมาก เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเกล็ดใหญ่ๆ มันเป็นเกล็ดเล็กๆๆนะคะ ทีๆนะคะ เรียบร้อยสวยงามอยู่ตรงกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเทปลูกไม้ตกแต่งใดๆคือเหมือนกันกับตัวสีอื่นเลยนะ แต่สีดำมันอาจจะมองไม่เห็นคุณแม่คะ มันอาจจะมองไม่เห็นในกล้องนะคะ แต่คือแบบ ของจริงมันสวยแหละ ของจริงมันมองเห็นนะคะ ถ้าใครอยากได้ชีฟองเนื้อดีสีดำนะคะ รูปแบบงานสวยๆแบบนี้ อ่ะ เอฟ เลยนะคะ สั่งได้เลย รหัส สี่ร้อยสิบเจ็ด ค่ะ รหัส สี่ร้อยสิบแปด นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลค่ะ สำหรับน้ำตาลตัวนี้จะเป็นน้ำตาลที่มีความเข้มประมาณนึงเนาะ คล้ายๆกับออกน้ำตาลเข้ม น้ำตาลทองประมาณนั้นนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่พวกสีเฉดแบบโอวัลตินเนาะ อันนี้จะเข้มกว่าโอวัลตินนะคะ อันนี้คือน้ำตาลเลยเนาะ อ่า แต่รายละเอียดงาน คือตัวเนี้ย รายละเอียดการตกแต่งอ่ะ เขาดูเป็นงานแบบเรียบหรู ดูแพง ดูผู้ดีเนาะ แล้วก็คือสีนี้กับแบบมันเป็นอะไรที่เหมาะกันมากๆเลยนะคะ ถ้าใครไม่รู้จะเก็บสีไหนก็เชียร์สีน้ำตาลนะ น้ำส้มว่ามัน มันเป็นอะไรที่เหมาะสีมันกับแบบมันเป็นอะไรที่เหมาะกันค่ะนะคะ อ่ะ สีน้ำตาลค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ มันก็ไม่ใช่แบบน้ำตาลมืดซะทีเดียวนะ เนี่ยคือเปรียบเทียบกับผ้าม่านข้างหลังเนาะ อ่ะ มันก็ยังมีความแบบสดใส มันดูมีความแบบโทนแบบอุ่นๆ ดูสดใสอยู่เนาะ ไม่ได้แบบมืดๆคล้ำๆนะคะ แล้วก็แมทกับกางเกงขาวยังไงก็ขึ้นอยู่แล้วนะคะ จากสีนี้เนาะ อ่ะ สีน้ำตาลค่ะ น้ำตาลค่ะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นเทปลูกไม้ด้วยนะ คืองานเอ็ดและงานตัวนี้คือตกแต่งให้เยอะมากๆนะคะ บวกกับผ้าเขาดีนะคะ ก็เย็บเปลืองค่าแรงตรงนี้เนาะ แล้วก็ตกแต่งให้เยอะขนาดนี้นะคะ งานตัวนี้ก็เลยประมาณ รหัส สี่ร้อยสิบแปด นะคะ แล้วก็สีสุดท้ายแล้วเป็นสีเขียวค่ะ ตัวนี้เป็นสีเขียวนะคะ เป็นประมาณเขียวใบไม้อะไรเขียวประมาณนั้นเลย เป็นเฉดเขียวเข้มนะคะ แต่ทีนี้ความเข้มความอ่อนน้ำส้มว่ามันกลางๆเนาะ ไม่ได้มืดนะคะ ไม่ได้ใส่แล้วมืด แล้วก็ไม่ได้อ่อนเกินไป มันเหมาะกับแบบ แบบเขาจะดูแบบว่าดูดูมีอายุ ดูสุขุม ดูแบบผู้ใหญ่ แล้วก็คือดูแบบแพง เป็นงานแพงเรียบหรูดูแพงแบบนี้นะคะ งานเย็บจับจีบตีเกล็ด เอ้ย ไม่ใช่จับจีบ งานเย็บแบบตีเกล็ดอะไรให้ขนาดนี้ค่ะ คุณแม่ค่ะ มันเหมาะกับสีโทนแบบที่มันดูสุขุมนิดนึงนะคะ แล้วก็น้ำส้มว่าสีเขียวก็เหมาะกับแบบนะคะ อ่ะ นะคะ เขียวน้ำตาล ขาวดำ แล้วก็ชมพูนะคะ สวยทุกสีนะคะ ชมพูก็จะเป็นแบบดวนหวานนิดนึงเนาะ ขาวดำก็เป็นแบบสีปกติที่อาจจะควรมีไว้ติดตู้อยู่แล้วเนาะ สำหรับสีน้ำตาลกับเขียวเนี่ย มันส้มว่ามันเป็นสีที่เหมาะกับแบบ เพราะมันเป็นประมาณโทนขรึมๆ โทนสุขุมนิดนึงนะคะ แล้วแต่เลือกแล้วแต่ชอบเลยนะคะ แต่งานตัวนี้รายละเอียดงานคือสวยจริงๆนะคะ งานมันเป็นดูแพงแล้วก็คือแบบงานไม่ได้ไม่ได้ดูโหลเลยนะคะ ต้องพูดอย่างนั้นคืองานแบบดูดีมากๆนะคะ รุ่นนี้นะคะรหัส สี่ร้อยสิบแปด นะคะ ไซส์เป็น free size สี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ก็ราคา แปดร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ไลน์มาสั่งโทรมาสั่งได้เลยนะคะ มี ห้า สีค่ะ รอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้หรือว่ากอคลิปแล้วก็เลือกก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ